ขอให้สุขสมหวังให้เป็นดังฝันที่ใจต้องการ ขอให้เป็นดังนั้นดังปรารถนาทุกช่วงชีวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เลื่อนผ่านเข้ามาฟังมาชมนะคะ พี่ปิงปองนะคะ ในช่อง Angel Guide Channel by พี่หมอปิงปองนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะคะ ค่ะ วันนี้เราเข้ามาดูกันนะคะว่า พี่ไพ่นะคะ จะบอกเรื่องราวอะไรกับท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้เราไม่มีหัวข้อเช่นเดิมนะคะ แต่จะให้พี่ไพ่บอกนะคะว่า วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆใดๆเกิดขึ้นกับทุกท่านบ้างนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เพ่งมองมาที่ไพ่นะคะ แล้วก็ทำจิตให้นิ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างนะคะ พี่ปองขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์นะคะ ของทุกท่านที่เลื่อนผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านช่วยชี้แนะแนวทางนะคะ ขอให้ท่านช่วยบอกด้วยว่าวันที่ 9 พฤษภาคมจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับพวกเราบ้างนะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่3ใบนะคะใบแรกนะคะ Eight of Cups ค่ะ คุณจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใบที่2ค่ะ The Hermit ค่ะ และใบที่3นะคะ The Magician ค่ะ ค่ะ สำหรับความหมายของไพ่ทั้ง3ใบนี้นะคะ Eight of Cups เนี่ยก็จะหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พบกับรักครั้งใหม่นะคะ โดย บุคลิกของ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่ ชอบปลีกวิเวกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเก่งรอบรู้รอบด้านนะคะ ค่ะแล้วก็มีความฉลาด ซึ่งถ้าเกิดจะดูว่าเขาทำงานด้านไหนก็จะเป็นในแนวของนักวิชาการ หรือนักวิจัยนะคะ ค่ะก็สำหรับคำทำนายของวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะคะก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟัง คลิปในวันนี้นะคะมีความสุข กับชีวิตตลอดทั้งวันนะคะค่ะวันนี้พี่ปองลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เธอทำตัวน่ารักมากๆขึ้นทุกวัน ไม่ให้ฉันคลั่งรักได้ไง อยู่กับเธอแบบเนี้ยได้ทั้งวัน เพราะฉันชอบเธอเข้าแล้วไง ชีวิตของฉันมันดีตอนที่ฉันได้พบเธอ ได้ยินไหม